ส no ิคงหาหยังเก็บกระปูป่ะกระปูนางขาเกนี่ได้ตัวนึงตัวนี้ป๊าขาให้ได้ละได้ตัวนึงได้อีกตัวนี้นี่ตัวนี้อ้าวเข้าไปทางไหน เขาเปนา็นอะไรนี่ตัวนี้ตัวแบบไงตัวนำบรายน้มันเข่าไปไหน,นี่ตัวปลืมเลยตัวนึ่งเข่าไปเลยไปสอนในในหัวแด้้ำได้สง่งโตแล้วเดี๋ยวขุ่ดีกว่าขู่ยังไงจะทุ่งยาง nhi nhàng hả, thằng này Nếu còn... ngắn thì nhiều bếp. Tô bọc bếp Lem. Mục bọc. Tô bọc. Tô bọc. Tô bọc. đi bài Tô bọc. bài bọc. Tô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  Tô bọc. Tô bọc. Tô จิ๊บระวังลืน่นผื่นโรงงานเป็นอีเทานานซีมีหรือเปล่ามันหกเดี๋ยวไ,ไปหาข้างนอกดีกว่านี่ตัวหนึ่งอยู่ในในเย็นบ่เอาได้บ่ มีนตาเอาแล้วตัวนี้มาสาวนะ่ารล,ลายออกมายัางแบทั้นงนอกมาสาวเห็นไตงอมง่งเขาเก็บไปแล้วหลบนึง่งอันนี้มันออกมาใหม่สาวบักรายหนะึ่งพูดเห็นแต่ตัวนห,หนึ่งโอไตเดี๋ยวเน้นคนแหลนดุนู๊ดๆดูดกดูดเห็นูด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  begini ini banyak Oh Ini cepat tomi Eh nah tomi boleh duduklah tu pun duduk pun dukkan ini tu ni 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 Heh Pip apa lu นี่ตัวผูมันดูตัวเมีจะคอยดูนี่มันออกไม่แล้วไอ้กระทันร <c oughs> ทันบ่นแล้วนนี่รทันทำช,ชิบเป็นแหลนเข้าได้เลย นี่ท so, uh, like ่านนี่ดี๋ยวมันจะดนี่นี่กำลังอเดาเอ๊ะนี่ได้แล้วนี่ไมงมุตัวติมโดนเยอะแบบเด็ด เร,ร,ร,รียนใกล้ไว้เรียนกระปัญญาเลยอุบอุบได้สำเขาเป็นกรปัญญานี่ได้ตัวน้อยตัวใหญ่แลียนกระปัญญาบทันฉาได้ตัวน้อยๆในตัวนึงตัวนึงเดี๋ยวไปแลนออกกันเด้อเพราะว่าท้าวบทเรีนไปนี่มันแปลนเขาในซุ่มเลยเห็นไหม นี่ทุกคนได้ไปเลตวบกในี่นี่อีกตัวนึ่งหันแท่น้อนี่นบุกอี่ตพูดอยู่นาบ้านอีกตัวนึ่งตวบกเนี่ยกำลังจิกเขาบ้านนี่ตัวนีนนตัวเวววววล้ายล้า มนนะอีอันน่ะเอ๊ะอ๋อรูดูดได้ลายเลยตัวเขาเก็บไายนะเคเห็นคุณยังเก็บเคยเก็บาโอ้โหลกลายหนึ่จะเกิบปีนาเี่ยไปยาวเลยปนปีเจลนี่นนเขามาเจออีกตัวหนึน่งได้โรงงานเรา นิ่มนี่ตัวน,นึงคาเดียวลายได้กระปูมออกมาตัวตัดสอบให้เก็บไปรอบนึงเดียวมาเก็บทีล้างขาก็ไกด้บักลายหนึ่งนี่ให้ดูนี่ยบักลายหนึ่งตัวยังไงร,รอเด้อทุกคนเอ้อ ถูกมันหน่อยสไต,ตล์ไปตกก่อหล่นไปหลายหรอแมนี่พยากเอาเด้อีูนาเดี๋ยวไปวดึงขางหลนนะเดี๋ยวหามถั่วกันขึ้นมาเปิงพนงานทางมอน,นี่หาหลอกเก็บกระปูนในช้อยไลยๆนะถ้าเขาบอกเก็บไปแต่สอนแท่งง้ลยนี่ เห็ดยังกินเงามยเสซ่บหย่อนเซลเดี่ยวออกงากระทิ้นบกันบ่อยมันขึ้นมากเลยออกากระทิ้นปิดเนาอื้มเห็นไหว่าติตอตกตุ่มตะขูมัเตี่ยมกปเลยนี่อะไรแกไรเนี่ยเรียมาน ปนเห็ดเจียวกินแซ่บปนเจียวหรือเอาไปทอดกินกับตับกระคงเนาะยอดเยอะมากแต่ว่าตอนหางชุลักชลนินโบทันจะกลายโตมันแหลนเขาคืนนะเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกมานออกมาตากแดดี๋ยวค่อยลงไปเอาอีกเนาะทามันออกถ้าบอ,อกก็บมไม่ลงนะงนี่แหละผลงานของเราดูยิ่งใหญ่ขัน้นมาเลยเกอร์ปูนา ตุ้งามยี่เงยในตัวผูเนาะถ้างามน้อยๆตัวนี้ตัวเมียนี่ตัวเมียให้เนาะแล้วตัวใหญ่นี่ใตัวผูได้๋ยจับให้บ้างดุตัวผู้นี่นี่ตากนี่เงยตัวเากยต่าน้อยๆตัวเมียมีตัวใหญ่เขาจับมาหายจะใครตัวเนาะมันสนอยู่ตามกำแพงเฮือนเขา เบาวพามาจับให้ยสองวันสิบกว่าตัวนึ่งพอเห็นขยานจับก็เลยได้จับให้ผลงานผลงานคลิปนี้ก็อำลาพระจากปรเพ็กธานีนาะเดี๋ยวจีหิตมินูนยังเดซิ่ายรอบนึงเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็ลาไปธานีก็เด้อไปศักผ้าก่อนตอนนี้เริ่มแดดแล้วต้นส้ง,งคือในพฝนตกเฮง Ừ. nhìn luôn một kia bị lọt này. đây là đây là tôi này qua sẽ chốt thịt chốt. luôn mà mày nó hết mình mày lấy một bạc nào chị ừ, cái lăng luôn thằng là nuôi nhảy thằng thì nuôi nuôi đúng nuôi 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 bạc Nè, nè, tương đối <laughs> <laughs> à, à, không nữa thao phương <laughs> thao Thả đuôi, thả đuôi Bộ đeo này thao luôn thao luôn thao luôn thao khai thao luôn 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 tìm hiệp ạ. itu lah tu main buku tu aku dulu tu aku ni itulah gini itu ni uh tanju ni ni aku ada dah tu นี่ได้มาเพิ่มบลงายหนึ่งนี่เต็มถุงเลยเปิดฟ้ามอเ่ยนี่อันนี้ตัวเก่าเนาะ็แล้วเจ้ขีดลงมาเห็นหลายลงไปเก็บมาได้บกลรายหนึ่งลายดิเอ้ไปเ้แล้วต้วะดมโอ้ยไปเบิดอไหล่ อ <si ่ะเราจะได้ดีปิดๆเสร็จหมอเนี้ยอ๋อปีน้องโซมารวมกันเลยเต็มเลยแบบอาใส่หม้อเอาหูมันเต็มเนาะฉอบไปออกหมีบมือเอานั่นในหมีบนะพี่ตัวใหญ่ๆเนาะเห็ดปูดองใส่ชนตำใส่แซ่บเลยแต่เคยเห็ดบุบิน มนัไมนไม่ให้กูเพื่นอนหวานลงไปงานเก็บเอาจเม็นองชิมีลายนี่แหละ <c oughs> ได้หลายขวด